แม่นวลแม่นุ้ยเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยคือมาอยู่ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนวิหารจะเกิด เป็นต้นตะเคียนตอดั้งเดิมของแม่นวลแม่นุ้ยนี่คือโชคลาภโบราณโบราณการมาเขากล่าวว่าแม่นวลแม่นุ้ยเนี่ยบางทีที่ห่อหุ้มอยู่ต้นตะเคียนเนี่ยในต้นแม่ตะเคียนต้นตะเคียนเนี่ยเป็นเหมือนว่ามีโกศอยู่ด้านในด้านในต้นตะเคียนที่เขากล่าวขานกันมานะเป็นเมียเจ้าเมืองเห็นเขากล่าวขานกันมาแต่มีชื่อ แม่นวลแม่นุ้ยสิ่งที่มหัศจรรย์ของแม่นวลแม่นุ้ยคือจะไปหาบางคนก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเห็นเลยครับผมเห็นเป็นตัวตนมาชุดสีแดงชุดไทยมาเลยบอกให้มาที่นี่ให้มาจุดธูปบอกมาขอขมากรรมคือมาแม่นวลแม่นุ้ยเหมือนว่าเขาบอกว่าให้มาขอขมากรรมเหมือนมีทุกข์หนักให้มาขอขมากรรมในโบสถ์จะมีคำบอกตรงท้ายคำอย่างเดียวว่าให้มาสวดสมากรรมตัดกรรม มันก็เลยเป็นที่โด่งดังว่ามาวัดโขดนี่คือต้องมาตัดกรรมสวดสมากรรม การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีบุญกับบาปมันเป็นเส้นคู่ขนานไม่ให้บุญล้างบาปไม่ได้นะครับผมอย่าบอกว่าบุญล้างบาปไม่มีจริง ครับผมจำแค่ข้อนี้ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรถ้าญาติโยมใครอยากไปอยากมาอยู่ใกล้แดนไกลกันแล้วแต่มาได้เลยครับวัดโขดทิมธารามนะครับผมตั้งอยู่ในตัวเมืองระยองเขาเรียกป่ากลางเมืองครับเข้ามาในร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งข้างล่างเป็นสวนวิปัสสนาวิปัสสนาธรรมนี่รู้สึกว่าหลายคนต้องการอยากจะหามีพระสอนเทศวิปัสสนาธรรมมีน้อยครับแต่วัดเรามีร่มเย็นเป็นสุขมาได้ครับผมสอนธรรมมาดูธรรมวิปัสสนาเป็นยังไงก็เชิญชวนมากันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ